เปื่อย
สบายดีพี่น้องสบายดีเบอร์สกุลสกุลสบายดีอยู่ซ่องแม่น้องเทนพี่น้องตา สายแดกเขากำลังเป็นมือซับพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ทั้งซับทั้งกิน
สายเอือบเขาเป็นคนย่างพี่น้อง สายย่างใหม่แม่น้องเทน
สายแดกกับสายเอือบ
เพราะว่าท่านคนอื่นย่างเขาแบบว่าย่างมันบ่สุกปานใดพี่น้อง บ่ค่อยมั่นใจเนาะ ครั้งแรกให้ ร้านสะใภ้ย่างนะน้องมวยก็เลยว่าไปนั่งกินโลด แม่ย่าสิย่างให้กินเองมันเถอะ ทีมงานนั่นก็เต็มพี่น้องเอ้ย
กินทั้งอย่าง
ทั้งกินทั้งย่าง ค่าบอดเลย ฮะเอาก่อนเอาก่อนมึงเลยเอาก่อน ขอบใจหลายๆเสี่ยว โอ้ อีโมน่าก็ใช้ซะจอยเป็นมือกล่องให้เนาะเอ้ยตากล้องให้ จอยอย่าไปใกล้ผู้ชายแล้วมาเป็นตากล้องเองนี่เฮ้ยเสี่ยวบักเสี่ยว ฮะ ไปในซ้ายน่ะแก้วต้นเฮ้ยจอย
กินเจาะเลย
เปลี่ยนตากล้องนะพี่น้องเด้อให้ซะจอยเป็นตากล้องให้
สมบัติพี่น้อง ขาตั้งกล้องพี่น้อง
เพราะว่านี่บ่อยากให้ไปใจโอ้ยมาเนี่ยอยากได้
บับได้แซ่บอยู่ แซ่บบ่
จอยย่างชุดแล้วก็ย่างลบกลับชุด
ลบไปลบมาวะ น้องทาน มาพี่น้องสัน มา
บ่ไปหรอกยามขี้เก็บยามขี้เก็บ
เอ้ยสิ
เดี๋ยวกำลัง
นี่แต่กระดูกแล้วเอาชิ้นมันน่ะ
เอามา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ย
เอานี่
ฮะ พี่น้อง
โอ้ย
คดีหักคดีหักเนาะ
นักเลงขนาดนักเลงบางปัง
บริใจขี้หนาวแล้ว
หนักเลงบ่
ไปเลย
แนมหน่ายเลยอ่ะ
ย่างพี่น้อง ทางนี้คือกินไว้แล้วทางนี้ว่า
ไหน เอาไปครับ
เด้ทั้งสองตอนพี่น้องอ้าว โอ้ยอย่าหักกันด้วย
อาหารว่างนี่เขาเรียกว่าอาหารว่าง
ว่างพี่น้อง
ว่าง
มาเลย
ว่างตลอด
ว่างแล้วนี่ เดิน
ว่างตลอดเลย ว่าจะช่วยหมดมาแล้ว
ยังเดินไหมเดินไป
น้องมวยแซ่บอยู่นี่ เล่มพี่น้องแซ่บแห้ง ปลาเผาพี่น้องสามตัว ทั้งสองคนกินพี่น้อง
คือลายปอดมันใช่ไหม
เฮือเต้นเฮือเต้น
มันก็บ่ได้ออกเลย
ฮ้อนแฮง อ๋อ น้องแทนรับพี่น้อง
สวัสดีท่านผู้ชม
สบายดีพี่น้อง
โอ้ น้องแทนรับพี่น้อง กินนมเซย
น้องกินนม
วันนี้ฉลองยังจ้อย
เออ บ่ฮู้ค่ะ
ฉลองไถนาแล้วเฮ้ยเสี่ยว
ฉลองไถนาแล้วพี่น้อง สำเร็จ
สองมื้อแล้วสามถุง
แม่น สามถุง โคตรเก่งเนาะ
โคตรเก่ง เฮ้ย มื้ออื่นโตบ่มาซอยผัวโตติ
ซอยอยู่พี่น้องเอ้ย แต่นั่งไถผู้เดียวเด้อ นั่งไถผู้เดียว หัวปลาพี่น้อง
ไปจี้เอาหยังกับหัวปลา
อ้าว บ่มาควรกินเด้ เออ เพิ่นเล็มเด้ โอ้ พี่น้องครับพี่น้อง สลอนสลอน
เจ้าแจ๊ะ เอาเจ้าแจ๊ะ
อ้าว นี่มันคือเขาส่งสร้างน้ำพันบ่พี่น้อง มันคือเก่าพี่น้อง
สบายดีป่ะลุง
ย่างพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
คนไฟพี่น้อง คนกุ้มกุ้ม ตีนเป็ดพี่น้อง
ย่างเป็ด
แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง มาเด้อ มากินนำกันเด้อ
เดี๋ยวมากินน้ำซอสจ่อยแล้วพี่น้อง
มากินนำกันพี่น้อง โอ้ น้ำเสือน้ำเคี้ยวพี่น้อง
นี่ของไม่ขาวนะ
แก้วใหม่ จางนะแก้ว
ได้มาสิเด้อมานะ เฮ้ย อีกหนึ่งอ่ะ ว่าของในสัตว์สายมันมีสัตว์ดิ
ให้ใส่ได้เหรอ
แต่แล้ว
ใส่ไป
มันควรใส่เลย
ใส่ได้เหรอควร
ใส่ใส่
เอาให้มันก็ซิมไปเลย เออ นี่แหละกูมักเฮ้ย
กินบ่ได้ ตัวกินบ่ได้
ว้าย กินได้เบิด แต่ผู้ชายกินได้ เอาพี่น้อง
โอ้ย ผู้หญิงกินบ่ได้
ว่ามันยังแนวมันเลย
เป็นกระแจเขาได้มาดู
โอ้ย เออ มันบ่สุกเลยน้อย
โอ้ย นี่อันไหน สุกจ่อย
แดง สุก เฮ้ย แดง แดง ไว้ ฉันนี่มือกูนะ แซ่บน้ำเค็มเนาะ
เป็ดกี่ตัวจ่อย
สองตัวค่ะ
ปลาสามตัว
ตัวผู้หรือตัวเมีย
ตัวผู้ ตัวเมียพี่น้อง เอา
ตัวเมียค่ะ
เพ่นยังตก
เนี่ย ปลาสามตัวพี่น้อง ปลาสามตัว
ตัวเถิกหรือตัวผู้
ไม่รู้ค่ะ
ได้ตัวเถิก
ตัวถึก
อ่ะ น้องแทน พี่น้อง น้องแทนตื่นพี่น้อง
ซาปูมี
นึกว่าเพิ่นนอนแล้วเนี่ย อยู่
กูไปให้น้องแทนเพิ่นสับลูก
โพดทั้งมวยพี่น้อง
โทรศัพท์ปูมี
กินน้ำส้ม
น้ำส้มค่ะ
ปูมีสิให้ ปูมีสิให้ โทรศัพท์ปูมี
กินบ่ได้นะ มันตึง
น้องแทนพี่น้อง น้องแทนตื่น เอามา เอามาว่าซั่นพี่น้อง อุ้ย
กิน
เอามา เอามาว่าซั่น
แล้วเมื่อแล้วคือ
โอ้ย
มาติดจุ่มกินเจอ
ท่านก็พากระโตอยู่พี่น้อง
โอ้ แล้วว่าคือเผากระโตกอยู่พี่น้อง
อ๋อ ของแม่นเนาะ เออ แล้วยังเฮ้ยนะ
ทั้งนี้ก็เผากระโตก
แต่น้ำบ่ทันได้สิ้นเด้อพี่น้องเด้อ ฮะ พี่น้อง มาดู พอใจกับเรา พอกินเก่งนะ
เบิดแล้วพี่น้อง
คะแนน
ครัวเฮาบัดนี้
คะแนนเนี่ยเฮาย่ำพี่น้องเลี้ยงบ่ไหวคะแนนนี่
เอา กินลูกชายกิน
รับบ่ได้พี่น้อง
กินผู้เดียว
รับไม่ได้ค่ะ ไปใช่นะ ให้ตำก้นอยู่นี่
เออ จะตามก้นเขาไปยัง
บ่ คนนี้สิปา บ่ คนนี้ว่า
ไม่ว่า บ่ใจไป
บ่ คนนี้สิปา บ่เอาดอกว่า น้องแทน ยังไม่นอนพี่น้องเอ้ย น้องแทนก็ได้ ตั้งแต่คืนยังบ่นอนซ้ำ โธ่ ยิ้มก็สั่งเด้ โอ้ย ยิ้มงามแท้เว้ย โอ้ย
ยิ้มบ่นี่เขายิ้มบ่เฮ้ย
บ่มีพี่น้องเอ้ย บ่มีกินน้ำเขียว
ว้าย กินอีหยังก็ยังมาท่วงเรา
<laughs>
เห็นกระดูกก็ว่าเห็นกระดูก
มือกล้องเอานี่
สุดยอดเลยเนาะ
เออ ท่วงกับบ่ได้พี่น้องเอ้ย
มือกล้องแม่เต้นสุดยอดใช่ปะ
น้องขวัญนะ สุกหรือยัง
ยังพี่น้อง
ยัง ยังพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวยังน้องไปฝากนางสาวเลยเนาะ เอาตีนข้างซ้ายหรือข้างขวาวะ
เมื่อแล้วบ่
สองไปเลย
เฮ้ย
บอยสุดนะ เอาตัวหัวเป็ดก็พอ หัวเดียว
นี่ใหญ่ด้วย
พอหยอกเถอะพี่น้องเอ้ย โอ้ ผู้ถือผ้าก็ถือผ้าพี่น้อง
โตดับนี่
ทั้งกินทั้งผักเนาะ
มันเลยพี่น้องเอ้ย หนังสามไฟ
ปากงามๆ บนข้างหลังอีน้อย
เลี้ยมานะ เออ เห็นภาพงามๆ นะ
งามมองใด
อ้าว
ภาพอะไรงาม
งามๆ พี่น้อง
ต้องให้เพื่อนล่ะบนกินเอ้ยจอย
นี่มันงามเนาะ
มันก็นั่งก็ได้มันจะงาม
นี่งามแต่ว่า
ยังบินไหล
ฮะเพิ่นภาษาอะไร
เอาขึ้นแล้ว
อ้าวเพิ่นหาอะไรบ่
นั่งลงลูก
น้องแทนพี่น้อง
เดี๋ยวกูขึ้นเงียบใช่ไหม
จัดภาษาเดียวเนี่ย บ่เห็นเลย อัพภาษาพี่น้อง น้องแทน เด็กยังบ่นอนเนาะ
ปูต้องเตเนาะ ปูมา
ปกติมันต้องตั้งแล้วเนาะ
นี่เลย
เตียอะไรมัน
นี่น่ะ
เข้าใจว่าตกของปูมันยังง่าย
ว่านี่ก็เวอร์เที่ยว
โอ้ยเฮ้ย อยากพี่น้องเอ้ย ให้หมู่กินอยากน้องแทนนะ มา มา มาอยู่
เดี๋ยวมันแตก เดี๋ยวมันแตก
เบิ่งอ่ะ ว่า เด็กเทศคือยังบ่นอนพี่น้องเอ้ย น้องแทนนี่ โอ้
เอาสูงขึ้นมามันเถิงได้ เอาแบบโตเลยเนาะ พี่เราเนาะ
เอา เอา เอา
แต่ใจจักโมงล่ะ
อาใจว่านอน
9 โมง
ฮะ
9 โมง
9 โมงล่ะ ว่า ว่าลืมบาปเนาะ
ต่อ ต่อ
บ่ไรนะ บ่ยินต่อ
ยายจับมันแม่มันหายเฮา
น้ำมวยอิ่มแล้วเนี่ย
ยาได้น่ะ
อิ่มแล้วว่าซั่นพี่น้อง
นี่
โอ้ย ครบขาก็ด้วย หัวเป็ดแล้วว่า
เอาไปให้อ้าวมัน
หอมดี ที่อยากนอนว่ะ
<laughs> เจ้ามานั่งกูสิปิดกล้องอันนี้
ผู้ยาก
เออ กูสิปิดมา เตียงเกือบหักอีเจเฮาขึ้น สาวจอยก็มัวแต่ไปจูจีนุ่งนิ่งกับผู้เด้อ หมูจอมกินเหมือนกันนะพี่น้องเด้อ เบิดปลาไปจากโตเลยเฮ้ย
เขามาแล้วแม่ ขึ้นมาแล้วแม่
เบิดปลาไปสามโตเลย โปรเสียเฮากำลังซับอยู่พี่น้องเอ้ย
จ้า
โปรเจกต์กับเราเฮา เพิ่นเปลี่ยนแม่เสี่ยวเพิ่น แม่เสี่ยวซาแดกเพิ่น น่าจะเปลี่ยนตั้งนานนะ ขอบอก
เปลี่ยนนี่นะ
เว้ย
ลองทำจ่อยดู
จ้า
ทำไมดักคาคา
ได้แต่กับผัวเธอ
เออเสี่ยวขึ้นมาเฮ้ย ขึ้นมานั่งกับขางหมอดาวนะเฮ้ยเสี่ยว
จอยพี่น้องเป็นอยู่บ่
พอเสี่ยวเฮานะ หมุดจอมากินเด้อพี่น้องเด้อ
มาพี่น้อง
ดาวบ่เป็นเรียบร้อยแล้วจอย
จวดๆนำกัน
จ้ะ
ว่ามื้อชักมื้อชา
จอยป้อนผัวนะไม่เฮ้ยเสี่ยว
มือตาพีมันก็มีอาหารมันเกาะ
อี
ต้องบอลละ
โอ้ย สะอาดเลยค่ะ อาเชป้อนเมียนะ ปลาละเกีย
เกิ่งจนขึ้น
แซ่บบ่พี่น้อง
โอ้ สุดยอดแล้ว
พอเสี่ยวตอบแซ่บสุดยอดครับ
สุดยอด สุดยอด
เกิ่งขึ้นไม่เห็นสักเลย
ได้มาฝากหลานสาวสองตอนพี่น้องเอ้ย น้องสุย
ได้แล้ว
ได้เรียบร้อย
เป็นมาอยากมาอยู่มาบ่ได้ อยู่เฮือน
อุ้ย ผู้อยู่เฮือนพี่น้อง พ่อใหญ่พามกับแม่ใหญ่เงิ่งมันไปจอบอันหลานชายเพิ่น บ่สบาย
หลานชายจะลบ
เนี่ยก็ต้องประตู
จอยน้ำเก๊กฮวยมันคือบนลิ้นเฮ้ย ให้ผัวมึงนะ
ลิ้นกันจนวิ่งเลยแล้วเนี่ย
จนมี <laughs> ฉลองไถนาแล้วพี่น้องจ้า ลาเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ดีแมงเบิดสักคู่สักคน เฮงๆ รวย พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี อย่าลืมกดเข้าไปกดติดตามช่องเจกับเราเด้อพี่น้องเด้อ ไปแล้วจ้า